สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Luna Whisper นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดูว่าคุณกับเขายังมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันอีกไหม สำหรับท่านที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนไปไหนนะ เพราะนี่อาจเป็นพลังงานของคุณ การทำนายนี้เป็นแบบสุ่มนะคะ ไม่ได้เจาะจงที่ใคร ถ้าชอบคำทำนายนี้ก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย เพื่อรับเอาพลังงานนี้ไปเป็นของคุณได้เลยค่ะ โอเค ไพ่ที่ได้ในวันนี้นะคะ The Hermit Queen of Pentacles The Lovers สรุปเลยนะคะ คุณกับเขามีโอกาสได้กลับมาคืนดีกัน แต่มันจะไม่ได้เกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ ต้องใช้เวลานิดนึง มันต้องผ่านช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่ได้กลับไปคิดทบทวนอยู่กับตัวเอง เอ่อ ทบทวนให้ให้ให้ทุกอย่างมันชัดเจนมันเคลียร์ก่อนนะคะ มันเหมือนว่าตอนนี้ต่างฝ่ายต่างต้องถอยไปอยู่ในมุมของตัวเองก่อน มีการคิดอยู่ในหัวมากกว่าจะแสดงออกมาเป็นการกระทำ หลังจากที่คุณทั้งคู่ได้ห่างกันไปอยู่ในมุมของตัวเองได้คิดพิจารณาและทบทวนเหตุและผลอะไรต่างๆครบถ้วนแล้วนะคะ คุณจะเห็น คุณทั้งคู่อาจจะเห็นคุณค่าของกันและกันมากขึ้น และทำให้รู้ใจตัวเองว่ายังมีความรักความห่วงใยกันอยู่ ยังตัดไม่ขาด และได้และถ้าได้กลับมาคุยกันรอบนี้นะคะ ความสัมพันธ์จะมั่นคงและชัดเจนมากขึ้นด้วย สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ